แล้วก็นอนไม่หลับเลยนะ ต้องเปิดมือถือเพื่อดูรูปเธออะเธอรู้สึกเหมือนกันไหม เมื่อคืนอะแทบจะไม่นอนเลยอะแทบจะนอนไม่หลับเลย เธอคิดถึงฉันไหมบอกฉันหน่อยฉันคิดถึงเธอนะ อ่านข้อความซ้ำๆหรือดูรูปเธอซ้ำๆดูโพสเธอซ้ำๆไม่อยากตื่นเพราะว่าเมื่อคืนอะ ฉันฝันถึงเธอด้วยแม้จะนอนไม่ค่อยหลับหลับไปงีบนึงก็นิดนึงอ่ะก็ฝันแล้วอ่ะเธอรู้ไหมว่าฉันเป็นเอามากฉันคลั่งไคล้เธอมากฉันหลงใหลเธอมากมันจะไม่ไหวแล้วอ่ะมันคิดถึงมากๆเลยนะเนี่ยคิดถึงตลอดเช้าก็คิดถึงก่อนนอนก็คิดถึง จะเป็นบ้าอยู่แล้วแล้วแบบมันทรมานมากเลยนะยิ่งถ้าเธอบล็อกฉันฉันยิ่งทรมานยิ่งต้องไปหาช่องทางในการส่องในการดูหรือถ้าเธอบล็อกใจฉันก็ยิ่งเครียดจะทำยังไงดีอ่ะ ก็ได้บอกตัวเองว่าใจเย็นๆ ทำบุญเข้าวัดฟังธรรมะหรือแบบพยายามทำให้ตัวเองใจเย็นเผื่อความใจเย็นจะทำให้ฉันคิดถึงเธอน้อยลงแต่ มันก็ไม่ช่วยสิ่งที่ทำได้ก็คือนิ่งไว้ก่อนนิ่งไว้ก่อนนิ่งเพื่อที่จะใช้ความคิดนิ่งเพื่อที่แบบจะทำให้จิตใจเนี่ย มันแบบดีขึ้นแต่จริงๆแล้วมันไม่ดีนะ มันกระวนกระวายบุคลิกภายนอกท่าทางภายนอกดูนิ่งแต่ใจมันฟุ้งซ่านมาก ฉันต้องทำยังไงฉันต้องทำยังไงมันถามตัวเองซ้ำๆซ้ำๆแบบเนี้ย แล้วเธออ่ะ มันคือเธออ่ะที่ต้องให้คำตอบฉันเธอตอบฉันหน่อยสิว่าฉันต้องทำยังไงให้หายจากความคิดถึงนี้ฉันคิดถึงเธอมากจริงๆนะ ได้โปรดบอกฉันเถอะหรือทำยังไงก็ได้ให้ฉันรู้สึกว่าการคิดถึงเธออ่ะมันยังมีหวังมันยังเป็นไปได้อยู่จริง นี่คือข้อความนะคะตอนเช้าที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะ ตัวอักษรนะคะมีตัว R มีวอแหวนนะคะมีมอม้าค่ะมีเลข3แล้วก็มีตัว C นะ วันเสาร์วันอังคารวันอาทิตย์นะคะวันพฤหัสวันจันทร์ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูราศีพฤษภธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะคะ มีวันศุกร์ด้วยนะคะประมาณนี้ส่วนใครอยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะวันนี้ไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย